คุณอยากรู้ไหมครับว่าจุดกำเนิดของช่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ จริงๆ ช่องนี้ผมก็เปิดมาประมาณน่าจะปีนิดๆ ผมเปิดอยู่ สาม ช่องทางก็คือ หนึ่ง Facebook สอง YouTube สาม TikTok ตอนนี้ Facebook ก็เกือบเกือบ สี่แสน follower YouTube ก็ สี่แสน กว่า subscriber แล้วก็ TikTok ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ หกแสน follower ซึ่งผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เกินคาดมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ผม และทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับทุกๆคนนะครับผมต้องบอกก่อนครับว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมาได้ไกลขนาดนี้ ในระยะเวลาที่มันสั้นแค่นี้ เพราะผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับที่แบบว่าเฮ้ยเราจะทำได้เปล่าวะอย่างเราเนี่ยนะจะทำอะไรพวกนี้อ่ะนึกออกปะซึ่งผมเชื่อว่าเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างอ่ะคุณก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คุณเชื่อไหมครับว่าผมคิดเรื่องนี้ที่จะทำช่องแบบนี้มาประมาณ สอง ปีนะสองปีก่อนผมจะทำช่องเนี่ยผมบอกคนอื่นเขาไปทั่วเลยว่าเฮ้ยเราอยากทำช่องแบบนี้ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะเอาอะไรมาพูดแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำเพราะผมเป็นคนชอบพูดชอบแชร์ชอบแก้ปัญหาชอบช่วยเหลือผู้อื่นในเชิงของแบบการแก้ปัญหาอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่ผมชอบมานานแล้วแล้วผมก็บอกกับคนทั่วๆไปที่ผมเจอเนี่ยตลอดสองปีก่อนทำช่องว่าเอ้ยอยากทำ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 แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะตอนนั้นก็ทำธุรกิจอยู่นู่นนี่นั่นอยู่แต่พอมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้ตั้งเยอะแยะมากมายในช่วงที่ก่อนทำช่องนะใครมาคุยกับเรามีปัญหามาปรึกษาเราเราก็สามารถทำให้เขาก้าวข้ามไปได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราสามารถใช้คำพูดเพื่อให้เขาฉุกคิดได้และนำไปพัฒนาต่อได้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเรามี skill นี้นี่หว่าแล้วมันช่วยเหลือคนได้เยอะนี่หว่าแล้วทำไมเราถึงไม่เอาสิ่งที่เรามีตรงนี้มาให้กับผู้คนให้เขาได้แก้ปัญหาเป็นวงกว้างมากขึ้นและเมื่อผมคิดแบบนี้ผมเลยตัดสินใจว่าเอาวะลองดูไม่มีอะไรเสียและสุดท้ายมันก็เกิดช่องนี้ขึ้นมาครับและผมก็ทำมันอย่างมีวินัยต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้โดยที่วินัยแทบจะไม่พร่องเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมมีความสุขสนุกที่ได้ทำอะไรแบบนี้และผมรู้สึกดีใจอิ่มเอมใจที่มีคนมาคอมเมนต์มาให้กำลังใจมา support ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้ครับว่าการที่ผมมาพูดเรื่องนี้วันนี้ครับผมเชื่อครับว่าทุกคนนะครับต้องกำลังเจอปัญหาที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเราอยากจะก้าวออกจากจุดเดิมๆที่เรายืนอยู่ไปทำสิ่งที่เราไม่เคยทำไปทำสิ่งที่เราฝันว่าเราอยากจะทำบางคนอาจจะเพิ่งคิดหรือบางคนอาจจะคิดมานานแล้วผมอยากจะบอกครับว่าถ้าหากว่าคุณมั่นใจคุณทำไปเลยครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามันจะออกมาดีมันจะออกมาสำเร็จหรือมันจะออกมาล้มเหลวมันต้องลองทำดูก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงหรือสำหรับคนหลายๆคนนะครับที่คิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่เติบโตมันไม่ก้าวหน้าเลยผมอยากจะบอกครับว่าช่องนี้ที่ผมเอาเนื้อหาออกมาพูดเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่ผมสั่งสมมาหนังสือที่ผมอ่านมา คนที่ผมคุยมา ลูกค้าที่ผมเจอมา ผมไม่เคยคิดครับว่าสิ่งพวกนั้นมันจะมาสร้างอะไรให้ผมมีช่องแบบนี้ได้ แต่แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่างคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็เช่นกันครับ คุณไม่มีทางรู้ครับว่า skill ที่คุณมีทุกวันนี้ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีวันที่คุณจำเป็นต้องใช้ skill ที่ตอนนี้คุณก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรในชีวิตคุณในอนาคตแต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณต้องใช้มัน คุณจะรู้สึกว่าขอบคุณที่วันนั้นฉันทนทำสิ่งที่มันดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์ และวันนี้ฉันก็สามารถใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตฉันได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องขายของอยู่ หรือเป็นลูกน้องอยู่ในบริษัทยักษ์ใหญ่ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองครับ และดิ้นรนต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองครับ ผมเชื่อครับว่าคุณจะมีชีวิตที่คุณต้องการแน่นอนครับ ผม Chong Charis ครับ